สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ คุณก๊อต
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ลานกางเต็นท์
กางเต็นท์ไหน
กางเต็นท์
กางเต็นท์ลมลำเพยครับ วันนี้เรามาย่างหมูกันกับเพื่อนๆ
ข้างๆเนี่ยก็จะเป็น ลำธารนะครับ
รอบกองไฟกันแบบ อารมณ์แบบ
มีหมูแล้วก็ไข่
เข้าค่ายลูกเสืออันนี้เป็นเนื้อโคขุนแล้วก็ไส้กรอกนะคะ
โค โคขุนเสียบไม้ครับ แล้วก็ผักสลัดอะไรต่างๆ โอเค ไปกัน
นี่คือโคกและสาก
ดูลำบากจัง
อยากมาแบบ
เอ้ยเรามาแบบคุณหนูทีม
อยากมาแบบคุณหนูไม่ได้อยากมาแบบแม่บ้านนะคะ
คุณเลือกไม่ได้ค่ะคุณไม่ได้
สรุปได้เป็นแม่บ้านเฉย
หมู และ เอานี่นะครับ Camping ของจริงแบบบ้านๆ
ถูกต้อง
ตอนต่อไปเราก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่ว
ขม
แจ่วขม
แจ่ว แจ่วบีครับนี่บี
บี
อ่า
แถร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เหรอ
ดี
เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
บ้าวยัง
ร้านบ่าวเฒ่าครับ
ร้านบ้าวเท่า
อ๋อ เป็นแนวนี้นี่เอง
เอาแบบ
หนึ่ง
ใส่นมผงลงไปก่อนครับ
นมผง
ข้าวคั่วบ่แม่นนมผง
กระบวงหนึ่งซะก่อน
ต่อไป ใส่หลายหลายเรามัก
ใส่บักอึเข้าไปครับ
บักพริก เฮ้ย
ต่อไป
คนตัว
ต่อไปก็ใส่อีกจักหน่อย
ใส่ข้าวคั่วใส่บักนาวแล้วก็ชิมเบิ่ง
ใส่ข้าวคั่วหลายๆแหน่
ส่ำนี้ล่ะ
Few moments later.
ผมเคยขับเร็วสุดห้าสิบนาที
ดู เป็นร้อยกว่าโลห้าสิบนาทีถึง
แล้วมีใครกล้านั่งด้วยไหมนะ
มันบ้าไม่บ้าขับจากยะลามาเชียงใหม่กี่ชั่วโมง ยี่สิบหก
ดอน กีตาร์เล่นยาก Only me the sun when it starts to snow. โอ้โหกีตาร์พี่พันธุ์นี่แบบ ดูเล่นแป๊บเดียว Beautiful mind. I'm your magical mystery ride. You hold me near, you draw out the crowd. Try as they may, they could never explain what we said between.
Five hours later.
เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่เห็นหรอกไม่เห็น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ